สวัสดีคุณผู้ชมกับรายการ เกม News Info นะครับ ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงข่าวเกม Ghost of Tsushima กันนะครับผม เรื่องราวเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามาฟังกันเลย เรื่องราวของข่าวนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่อง John Wick กันนะครับ คุณผู้ชมอาจจะงงนะครับว่าแล้ว John Wick มันเกี่ยวอะไรเหรอ จริงๆแล้วเนี่ยผมจะมาพูดถึงผู้กำกับคนหนึ่งครับ เป็นผู้กำกับ John Wick นี่แหละ เขามีชื่อว่า chad stahelski ครับผม เสร็จแล้วทีนี้นะครับ ล่าสุดนี่เองเนี่ยคุณ chad stahelski เนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อ ign ในงานเฉลิมฉลองวันออกฉาย The Matrix Resurrection แล้วยืนยันว่าคุณแชทกับทีมงานอยากจะพัฒนาหนัง Ghost of Tsushima ให้ออกมาดูดี และถูกต้องตามที่แฟนๆเกมหลายคนคาดหวังไว้ โดยคุณแชทเนี่ยได้กล่าวไว้อย่างนี้ครับ คุณน่าจะรู้นะ หนังดัดแปลงจากเกมที่ผ่านมา มีกระแสตอบรับเป็นอย่างไง ดังนั้นเราจึงต้องใช้เวลากับการสร้างหนังให้ได้มากที่สุด รวมถึงพยายามทำงานร่วมกับนักพัฒนาเกมอย่างใกล้ชิด เพื่อให้มั่นใจว่าคุณภาพของหนังนั้นเป็นไปตามที่เราตั้งเป้าเอาไว้ อ่า นี่ฮะ และนอกจากนี้เองครับ คุณแชทเนี่ยระบุเพิ่มเติมว่าเขาได้เล่นเกม Ghost of Tsushima มาหลายรอบ แล้วได้สร้างความประทับใจให้กับเขาเป็นอย่างมาก จนสุดท้ายเป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณแชทเนี่ยอยากจะสร้างภาพยนตร์เรื่องนี้ขึ้นมาครับผม นี่ฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับข่าวเกี่ยวกับเกม Ghost of Tsushima นี่แหละ สรุปง่ายๆก็คือผู้กำกับ John Wick เนี่ยเขาอยากจะสร้าง Ghost of Tsushima ขึ้นมา เนื่องจากพี่แกเนี่ยเล่นเกมเนี้ยหลายรอบ จนเป็นแรงบันดาลใจที่อยากจะทำหนังจากเกม Ghost of Tsushima ขึ้นมานี่แหละครับ เสร็จแล้วทีนี้ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรนะครับว่ามีเรื่องบทนักแสดงอะไรนู่นนั่นนี่ คือเอาง่ายๆ คือผู้กำกับเนี่ยเขาแค่เปรยไว้ว่าเออเขาอยากจะทำหนัง Ghost of Tsushima เนี่ยให้แบบเอ่อสมจริงกับเกมที่สุดอะไรประมาณนี้ครับ ก็ต้องติดตามตอนต่อไปครับผม โอเค ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับรายการ เกม News Info นะครับ ผิดพลาดประการใดๆก็ขออภัยคุณผู้ชมมาณที่นี้ด้วยนะครับผม อย่าลืมฝากติดตามกด Subscribe ช่องผมกันด้วยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ